สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสลับเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่7ถ้วยแล้วก็4เหรียญ3ถ้วย ราชินีถือถ้วยแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่10ถ้วยครับโอ้ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ไพ่ถ้วยนะครับเยอะมากนะแต่ว่ามีไพ่เหรียญมาแค่ใบเดียวนอกนั้นไพ่ถ้วยหมดเลยและมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ โอกาสของความสุขความสมหวังสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะได้รับการ สนับสนุนการแคร์กันความรู้สึกที่ดีต่อกันหรือว่าสามารถที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่ เต็มไปด้วยพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามมากๆเลยอิทธิพลของดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนลัคนาได้ตำแหน่งเกษตรบดีนะครับร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหาในลักษณะของการมี ความเปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้ยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะครับมี Seven of Cups ด้วยแล้วก็มีไพ่ใบนี้คือ4เหรียญ Seven of Cups หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่เราอาจจะดูคิดมากจับต้นชนปลายไม่ถูกมีความรู้สึกที่หลากหลายในเรื่องของสภาวะอารมณ์และก็สภาวะจิตใจส่วน Four of Pentacles หมายถึงเราอาจจะยึดติดยึดมั่นในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการเป็น ตัวตนของความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปความรักเนี่ยดาวความรักโคจรอยู่ในภพเรือนลาภะใต้ตำแหน่ง นิดนะครับกำลังจะเลื่อนมาที่ภพวินาศนะครับในการที่จะได้เป็นตำแหน่งเกษตรบดีแปลว่าอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่นิ่งๆเงียบๆห่างๆไปบ้างในช่วงขณะหนึ่งนะครับอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูมีปัญหาใจกันแล้วก็มีความเปราะบางในเรื่องของความรู้สึกบ้างแต่ถ้าเราพยายามแคร์กันมากขึ้นราชินีถือถ้วยพยายามอ่อนน้อมพยายาม ทำในสิ่งที่มันมีพลังงานของความรู้สึกที่ดีให้กับกันและกันเปิดรับพลังงานดีๆ3ถ้วยพยายามแบบไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาพยายามที่จะต้องมอง เขาเรียกว่ามองถึงอนาคตร่วมกันให้มากที่สุดแล้วก็พยายามติดต่อสื่อสารกันและกันให้มากขึ้นพยายามให้ความสำคัญของกันและกันเปิดรับโอกาสและจังหวะดีๆให้กับกันและกันผ่อนหนักผ่อนเบาให้มากขึ้นรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วความสัมพันธ์ จะเต็มไปด้วยพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ดีจากไพ่10ถ้วย10ถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของความสุขความสมหวังสิ่งดีๆการมองหน้าเข้าหากันนะครับหรือว่าการ เหมือนกับจับมือกันเข้าหากันได้ดีขึ้นหรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกับสถานการณ์กับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันในลักษณะของพระฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะครับสุภะเนี่ยหมายถึงการต่อยอดการพัฒนาและครรลองชีวิตในภายในครอบครัวก็จะมีโอกาสของความสุขและสมหวังอย่างไพ่10ถ้วยขึ้นมานะครับดังนั้นพยายามต่อยอดพัฒนาในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ให้ดีส่วนตัวเองก็ต้องพยายาม นิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยกุมกับดาวอังคารนะครับการกระทำเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็มีปัญหากันได้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันต่อนะครับ ไพ่เป็นล่างนะครับ4ดาบ The Emperor The Empress โอ้โหมาพร้อมกับ10ถ้วยนี่ดีมากเลยนะ Judgment ใบสุดท้ายแถว3ถ้วยนะครับอิทธิพลใต้สำหรับ ราชินีถือดาบคือความรักความสัมพันธ์อาจจะเงียบไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง4ดาบปรากฏขึ้นมาเพราะดาวคู่ของชาวพิจิกกำลังจะไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะหรือวินาศเป็นภพเรือน ความลับหรือภพเรือนของความเงียบสงบหรือพูดง่ายๆคือภพเรือนที่ไม่ส่งเสริมกับลัคนาเท่าไหร่เนาะมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูเงียบๆห่างๆหายๆไปบ้างกับความรักความสัมพันธ์แต่ในขณะเดียวกันนะครับคือไพ่ใบนี้ขึ้นมาราชินีถือดาบเนาะเราค่อนข้างที่จะดูมีเหตุมีผลในการตัดสินใจในการคิดในการบริหารการจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ก็ต้องพยายามผ่อนหนักผ่อนเบาด้วยเพราะราชินีถือดาบบางครั้งเนี่ยค่อนข้างเคร่งครัดในกฎในระเบียบในข้อบังคับมากเกินไปมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดเลยทำให้เขาคนนั้นอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายไปหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะครับในขณะอีกทีหนึ่งคือเราอาจจะยังฟุ้งซ่านอยู่กับความรู้สึกมากจนเกินไปรู้สึกหึงหวงกับความรู้สึกมากจนเกินไปดังนั้นเนี่ยพยายามสมดุล balance ให้ดีนะครับมีไพ่ใบนี้คือ judgment เนี่ยนะครับหมายถึงการปลดปล่อยหรือเราอาจจะต้องพยายามปล่อยวางอย่ายึดติดอะไรมากจนเกินไปเพราะใบนี้คือการยึดติดเนาะแล้วก็อย่าพยายามที่จะเถนตรงกับความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะพยายามมีไพ่ใบนี้กับใบนี้นะครับ3ถ้วยกับ3ถ้วยปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่ double แสดงว่าเราเนี่ยควรที่จะต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันให้มากขึ้นหรือพยายามออกเดทมากขึ้นพยายามไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาออกสังคมให้มากขึ้นนะครับตัวเราเองกับเขาเนี่ยยังมีโอกาสเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันจากไพ่ Emperor แล้วก็ Empress ในตามตำนานไพ่เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดขึ้น Empress และ Emperor ในสำรับเดียวกันเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังมีโอกาสที่จะมีความรักของการพัฒนาการต่อยอดอย่างที่บอกไปว่าดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในตำแหน่งธรรมเกณฑ์นะครับธรรมเกณฑ์เนี่ยมันก็มีหลาย ความหมายนะครับธรรมะก็หมายถึงความถูกต้องหมายถึงครรลองครองธรรมนะครับที่ดีหรือการใช้ชีวิตการมีความสุขในลักษณะของความสมหวังได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับจริงๆอ่ะมันมีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะดีในเรื่องของการขยับขยายการลงทุนการทำงานแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็แปลว่ามีความสุขความสมหวังภายในครอบครัวหรือว่าภายใน การ ครรลองคลองธรรมในลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะดีขึ้นมันก็จะมีโอกาสของความรักที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังสิ่งดีๆมากขึ้นนั่นเองถึงแม้ความรักอาจจะดูเงียบบ้างห่างไกลกันบ้างหรืออาจจะดูมีความรู้สึกที่อาจจะดูห่างๆกันบ้างถ้าเราพยายามพิเคราะห์พิจารณาหรือพยายามไต่ตรองตรึกตรองอะไรหลายๆอย่างให้ดีขึ้นก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เริ่มดูมีโอกาสของการพัฒนาการเติบโตและการไปต่อกับความรู้สึกดีๆนะครับที่ดีขึ้นเนาะ3ถ้วยก็ยังขึ้นอยู่3ถ้วยก็คือหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีโอกาสของการชื่นมื่นมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่มีข่าวดีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ยังเปิดรับในลักษณะของความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันเนาะประมาณนั้นแหละทำให้ความสัมพันธ์มันดูมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่และงอกเงยนะครับตามดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในตำแหน่งมหาอุดในเรือนสุภะเนาะตำแหน่งธรรมเกณฑ์นี่แหละก็คือความสุขความสมหวังความบริบูรณ์ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ลงตัวได้ทางที่ดีขึ้นนะครับพยายามเปิดใจนะคุยกันหรือว่าพยายามแคร์กันให้มากขึ้นนะราชินีถือถ้วยนะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องยึดมั่นตั้งหลักให้ดีนะครับกับในเรื่องของความรู้สึก10ถ้วยแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีคอมมิตเมนต์มีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในบางคนอาจจะถึงขั้นในลักษณะของงานวิวาห์งานสมรสได้นะครับแต่ว่า มันอาจจะยังมีเปอร์เซ็นต์ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์นะครับคุณอาจจะอยู่ในส่วนน้อยที่อาจจะมีโอกาสของการมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวหรือความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้นะครับเนาะก็โอเคประมาณนี้แต่มันก็ต้องแบบเผชิญกับ ความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่ไกลกันบ้างหรืออาจจะต้องบัน long distance relation ต่างๆหรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะนิ่งๆเงียบๆไปบ้างในช่วงขณะหนึ่งก็คงต้องให้เวลากันอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วความรักมันจะลงตัวได้อย่าง10ถ้วยความสุขความ สมบูรณ์ความบริบูรณ์ยังเข้าข้างคุณจาก10ถ้วยนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้โอกาสของความสุขกำลังจะเกิดขึ้นและก็มีโอกาสจะเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันนะครับเพราะไพ่ขึ้นมาทั้ง10ถ้วยทั้ง Empress แล้วก็ Emperor เลยแปลว่ามีความสุขสมหวังดีๆมากขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความสุขความมั่งคั่งที่ดีนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ